ผู้ใดจองก้านธูปก้านเทียนก่อนมื้อนี้ ยกมือขึ้น ได้เบิ่งแท้ ตายครับ ตายครับ แล้วนี่บักอันนี้ เลข 2 เลข 9 มือยิงของธนาคารมีอยู่จริงเด้อ กูเปิดหนังสือให้มึงยืมธนบัตรเงินไทยนะ ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย แล้วตอนนั้นเป็นรูปไผ นั่นล่ะ กูถามซื้อดวงตานำสูเท่าใดก็ ตะกี้ บ่มีความหมายครับ อีแหล่มึง มึงจำคำพ่อเฒ่ากูได้ปะ โอ้ คนชื่อว่าแหล่นี่มีแต่คนงามเนาะ นั่นล่ะ จำได้ปะ นั่นล่ะ จำไว้นะ นะ ได้อีหล่านะ นะ ตะกี้ไปแดกไปกินกับไผ คิดเท่าไหร่ มื้องานศพ แค่นั้น เดี๋ยวก่อน สูอย่าปาก เรื่องนี้ เอามา สูได้เบิ่งแท้ บักติ้งนี่เป็นคนขายโทรศัพท์ อียุเป็นเซลล์ของฟอร์ดอยู่สกลนคร ยาม รปภ. กูบ่รู้ดอกว่าเกิดอิหยังขึ้น บักติ้งว่า บักนี่เปิดร้านขายโทรศัพท์อยู่ไสก็ได้เดี๋ยวนี้ อย่ามั่ว ได้เบิ่งของแท้ครับ ตายแล้ว เห็นไหม แค่นั้น